สวัสดีครับวันนี้จะเป็นเมนูอาหารป่าๆหน่อยนะครับ เมนูที่เห็นเนี่ยนะครับจะเป็นเมนูผัดเผ็ดนกกะปูดนะครับ ผสมกับกระรอกนะครับ เป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นนะครับ
งานไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เชื่อ พอนิดต้องวัน โป๊กหนาลูกมันเปื้อนน่ะเห็นไหมน่ะ
หนูจะบอกอะไร ตอน ลูกใหญ่ๆมาก
ทำแล้วก็ทำ
ผาตาสิงนี่
นก นก
โอ้กระนกตั้งแต่คาตู้ ไปล้างตู้เย็นยังไง
แม่กลับมาแม่ดี
ไม่ยอมนอน
โอ้พริกกรอบดี
อยู่ไปจุ่มอะไรล่ะเอ้ย
เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ตรงนี้
ไอ้นกปริมาณไหนเล็กน้อยออกตำนี้ที่ตำนี้นะ ว่าไอ้นกกับโอ้เดินแชร์
กระรอก ปากน้องนะ
ขาวสดๆเลยนะเนี่ย40 ดีกรีเลย
นะ มาถามไอ้ไทยคนเรื่องน่ะเหรียญน่ะ พอมันหายยัง
ใส่เลย น้ำใส่ เวลาน่ะต้องไปผัด
เดี๋ยวไอ้ เค้กกระทะห้างยิ่งดังเนาะ เดี๋ยวลงไปเค้ก ไม่ไปเพราะว่า คนหนอง
ตอนนี้ก็กลับมา ทุกคน เออว่ะ เวลาว่ะ
อืมหอมเลย อร่อยแน่
เกียวเกียว
ฮะ
ผสมแล้วมันชอบผสมเกียว
หมู หมูบ้านงาน
ว่าตอนนี้มีลมก็มีคนส่งมาชาวเห็นไอ้เดือดมันกำลังบิน
มีใครสีแดงๆหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วปักหัวบิน
เนี่ย ดู แย่เรา มีลมอ่ะ โอ้ มาแล้วเอ้า
หอมมันยี่หร่า